น่ารักปารีสทั้งหวานทั้งฮาวาสนาแชมป์วาสนาแซมมี่ วาสนากันและกันจริงๆ น่ารักมากสำหรับคู่รักหวานเพิ่งเปิดตัว แต่ความหวานไม่มีพักจริงๆสำหรับคู่นี้ แชมป์ชนาธิปแซมมี่เคาวเวลล์ ล่าสุดควงคู่เที่ยวปารีส แถมงานนี้เสิร์ฟรัวๆส่งต่อความหวานปนฮามาฝากแฟนๆ น่ารักไม่ไหว โดยล่าสุด สาม ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด อินสตาแกรมของนางเอกสาวคนสวยแซมมี่เคาวเวลล์ ส่งต่อภาพคู่น่ารักจากแดนไกล มาฝากแฟนๆ พร้อมลงแคปชั่นระบุว่า รีวิวปารีส tourist spot ขณะที่หนุ่มแชมป์ก็เข้ามาคอมเมนต์โพสต์ดังกล่าวบอก นักท่องเที่ยวท่านหนึ่ง เรียกว่าท่ามกลาง เอฟ ซี แฟนคลับ ต่างแห่คอมเมนต์ถล่มกดไลค์กันรัวๆ ชื่นชมความน่ารักของคู่นี้กันเยอะมากๆ บางก็เข้ามาคอมเมนต์บอกว่า อ้าว พบดาราชายท่านหนึ่ง น่ารักจังคู่นี้ น่ารักมาก วาสนาแซมมี่ แชมป์หล่อมาก ดีใจมากที่ทั้งคู่คบกัน เพราะชอบทั้งคู่ รักแท้หากันจนเจอ แฝดมาก น่ารักค่ะ บางก็บอกน่ารักทั้งคู่เหมาะสมกันที่สุด น่ารักมากๆ สุดๆเลยค่ะ ทำไมไม่ยิ้มเลยสักรูปอ่ะ เรียกว่าคอมเมนต์กันรัวๆ แซวสนั่นความน่ารักทั้งหวานปนฮาชวนยิ้มของคู่รักหวาน แชมป์ชนาธิปแซมมี่เคาวเวลล์ หลังทั้งคู่เสิร์ฟภาพคู่มาฝากแฟนๆ จากแดนไกล ปารีสนั่นเองค่ะ เที่ยวให้สนุกนะคะ พร้อมรอชมคลิปน่ารักน่ารักอยู่ค่ะ